จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเอาเครื่องยนต์เจ็ตมาติดบนรถถัง เดี๋ยววันนี้เก่งจะมาพล่ามให้ฟังครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด วิศวกรชาวฮังการีได้ถอดเครื่องยนต์ไอพ่นความเร็วเหนือเสียงสองเครื่องออกจากเครื่องบินรบมิกซ์ ยี่สิบเอ็ด แล้วนำไปติดตั้งบนรถถังรัสเซียรุ่น ที สามสิบสี่ เครื่องยนต์ทรงพลังนี้สามารถเป่าลมออกมาได้ถึง สี่พันหกร้อย ลูกบาศก์ฟุตต่อวินาทีด้วยความเร็วระดับเสียงจากนั้น จึงผสมกับน้ำจำนวน สองร้อยยี่สิบ แกลลอนต่อวินาทีที่พ่นออกมาจากหัว ฉีดแรงดันสูง หก หัว นี่คือรถดับเพลิงสัตว์ประหลาดที่คุณไม่ควรเรียกมาใช้ดับไฟบ้านธรรมดาธรรมดา เพราะมันจะสร้างความเสียหายมากกว่าช่วยเหลือ Big Wind ถูกส่งไปยังประเทศคูเวตหลังสงครามอ่าวครั้งแรกและประสบความสำเร็จในการดับไฟบ่อน้ำมันที่กำลังลุกไหม้อยู่ เก้า หลุมรถถัง คันนี้จะเคลื่อนเข้าไปใกล้เปลวไฟในระยะประมาณ ยี่สิบห้า ฟุต และเล็งไปที่กระแสพุ่งของน้ำมันดิบก่อนที่มันจะแสพุ่งของน้ำมันดิบก่อนที่มันจะสัมผัสกับออกซิเจนและติดไฟเปลวไฟ ถูกทำให้ดับลงภายในไม่กี่วินาที และสามารถลดความร้อนของบ่อได้ในเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีทำให้วิศวกรน้ำมันสามารถเข้าไปปิดบ่อและควบคุมสถานการณ์ได้สำเร็จ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดับเพลิงและความรู้ใหม่ๆที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ